สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของสมมูลและนิเสธของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทบทวน สมมูลของประพจน์ก่อนนะคะเราจะเริ่มด้วยประพจน์นี้ประพจน์แรกก่อน นักเรียนจำอย่างนี้นะคะ จำเป็นหน้าแล้วหลัง หน้า แล้ว หลัง มันจะสมมูลกับ นิเสธ หน้า หรือ หลัง วันนี้เราจะเล่นเฉพาะ ตัวเชื่อมถ้าแล้ว ก่อน นักเรียนจำเป็นหน้าแล้วหลัง สมมูลกับนิเสธหน้าแล้วหลัง นะคะทีนี้ถ้ามันไม่ใช่ประพจน์ มันเป็นประโยคเปิด ถ้าเป็นประโยคเปิด ก็คืออันนี้นะคะประโยคเปิดจะใช้ตัว p แล้วก็ตัวแปร x แล้ว q ตัวแปร x เอาละค่ะ สมมูลกับอะไร อะไรก็ไปท่องหน้า หน้าคือ px หลังคือ qx เพราะฉะนั้นหน้าแล้วหลังก็จะต้องสมมูลกับนิเสธ หน้า นิเสธหน้า หรือ หลังเหมือนเดิมหลังคืออะไรหลังคือ qx ค่ะ เห็นไหม เขียนง่ายๆนะคะหน้าแล้วหลัง แต่หน้าของเราคือ px หน้าของเราคือ px หลังคือ qx เพราะฉะนั้นหน้าแล้วหลัง หน้าแล้วหลังก็จะสมมูลกับ นิเสธ px หรือ qx นะเปรียบเทียบดีๆค่อยๆดูค่ะไม่ต้องรีบใจเย็นๆ นี้เราลองดูตัวต่อไปบ้าง นะคะตัวต่อไป ถ้าเราใส่ตัวบ่งปริมาณ ถ้าเราใส่ตัวบ่งปริมาณ ตัวนี้นะคะ ทุก x ทุก x แล้วก็มี px แล้ว qx ค่ะ อันนี้จะสมมูลกับอะไร นะตัวบ่งปริมาณ สมมูลมันก็ต้องเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ for all หรือว่าทุก x มันก็ต้องเหมือนเดิมค่ะ ตัวบ่งปริมาณเหมือนเดิม สมมูลตัวบ่งปริมาณจะเหมือนเดิม ทีนี้ส่วนที่เป็นประโยคเปิด ส่วนที่เป็นประโยคเปิด เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะเชื่อมด้วยถ้าแล้ว หน้าแล้วหลังมันก็จะเป็นนิเสธ นิเสธตัวหน้า หรือ ตัวหลังเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ตัวบ่งปริมาณจะเหมือนเดิม นะตัวบ่งปริมาณจะเหมือนเดิม เปลี่ยนเฉพาะตัวข้างในเท่านั้น นะคะเปลี่ยนเฉพาะตัวข้างในเท่านั้นโอเคค่ะ อ่ะทีนี้ ถ้าเราเป็น2อัน ดูต่อไปนะคะถ้าเป็น2อัน เช่นตัวนี้ค่ะ นิเสธโทษ for all x แล้วก็ประโยคเปิด แล้ว for some x แล้วก็ประโยคเปิด คือ qx นะคะมาดูว่าอันนี้จะสมมูลกับอะไรอันนี้ครูลงมาเขียนบรรทัดล่างนี้ดีกว่า นะคะมาดูว่ามันจะสมมูลกับอะไรตัวนี้ นะคะถามว่าบรรทัดนี้ค่ะบรรทัด นี้อะไรคือตัวหน้า อะไรคือตัวหน้า ตัวหน้าคือ for on x แล้วก็ px นะคะก้อนหน้า จากนั้นอะไรคือตัวหลังคะ ตัวหลังคือ for some แล้วก็ qx นะคะหมดนี่เราจะเรียกว่าหน้า นะคะหน้า แล้ว ตรงนี้คือหลัง เพราะฉะนั้นหน้าแล้วหลังมันจะเป็นนิเสธตัวหน้าค่ะ มันจะออกมาเป็นนิเสธตัวหน้า เพราะฉะนั้น หนูจะได้เป็นนิเสธ ตัวหน้าคืออะไรตัวหน้าคือทุก x แล้วก็มา px ใช่ไหมคะนิเสธตัวหน้า เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น หรือ ตัวหลังเป็นไงคะ ตัวหลังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหรือ for some x แล้วก็ qx ค่ะ นะคะ จากนั้นนิเสธค่ะ นิเสธลูก นะคะ นิเสธจะได้อะไร ค่ะ ตัวนี้นะคะ นิเสธของ for on ก็มีตัวเดียว นิเสธของ for on อันนี้ลุยเข้าไปเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น for some เปลี่ยนนะคะ ก็จะกลายเป็น for some แล้วประโยคเปิด ก็ต้องเป็นนิเสธด้วย อย่างเช่นท่านประโยคเปิดเป็น x บวก1เท่ากับ2ถ้าตรงนี้นะคะ ถ้าตรงนี้เป็น x บวก1เท่ากับ2ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x บวก1ไม่เท่ากับ2ก็จะมาเป็นตัวนี้ด้วย นะคะ ถ้าเป็นนิเสธ หรือ ค่ะ นะคะเอาแค่นี้ก่อนเลย ดูง่ายๆอันนี้ก่อนนะคะ ตัวเดียวค่ะ ที่จริงสมมูลนิเสธเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย หนูก็ต้องไปขุดความรู้นะคะ อันนี้ครูเล่นที่ตัวเชื่อมถ้าแล้วเท่านั้น นะคะ หน้าแล้วหลัง หน้าแล้วหลังสมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลัง ดังนั้นถ้าเป็นประโยคนี้หน้าคือ px หน้าคือ px หลังคือ qx เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นนิเสธหน้า นิเสธหน้าหรือตัวหลังเป็นไงคะ ตัวหลังก็จะต้องเหมือนเดิม ถูกไหม นะคะ จำให้ได้ลูกอันเนี้ยใช้เยอะ เจอบ่อยนะคะนิเสธหน้าหรือหลัง เปลี่ยนเป็นหน้าแล้วหลัง งั้นนิเสธหน้าหรือหลัง มาจากหน้าแล้วหลัง ทีนี้ถ้ามีตัวบ่งปริมาณตัวเดียว นะคะตัวบ่งปริมาณตัวเดียว สมมูลก็จะเหมือนเดิม สมมูลก็จะเหมือนเดิม แล้วในส่วนที่เป็นประโยคเปิด px แล้ว qx เราเปลี่ยนเฉพาะข้างในนี้ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือหน้า หน้าก็ต้องเป็นนิเสธหน้า ตัวเชื่อมเปลี่ยนเป็นหรือ ตัวหลังเหมือนเดิม ค่ะ นี่มาดูบรรทัดนี้ค่ะ สีแดง สีแดงเห็นไหมคะ เป็นตัวบ่งปริมาณ2ตัวนี่อันนี้หน้า ตัวหน้าประพจน์หน้าก็มีตัวบ่งปริมาณ ประพจน์หลังมันเป็นประพจน์แล้วนะเมื่อไหร่มีตัวบ่งปริมาณจะเป็นประพจน์นะคะ ประพจน์หน้ามีตัวบ่งปริมาณ ประพจน์หลังก็มีตัวบ่งปริมาณ หน้าใหญ่ หน้าใหญ่ หลังก็ใหญ่ ใหญ่ก็ช่างมัน ก็ต้องใส่นิเสธไว้ที่หน้า ใส่นิเสธไปที่หน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหน้า หนูก็ใส่นิเสธ นะคะนิเสธหน้า ตัวเชื่อมเปลี่ยนเป็นหรือ ข้างหลังเนี่ยจะเหมือนเดิมเห็นไหมคะข้างหลังเหมือนเดิม จากนั้นนิเสธตัวนี้นะคะมีอำนาจทะลุทะลวงค่ะ ตัวบ่งปริมาณมีแค่2ตัวคือ for all กับ for some เพราะฉะนั้นนิเสธของ for all ก็คือ for some แล้วนิเสธมันลุยเข้ามาถึงในประโยคเปิดด้วยประโยคเปิดคือตัวนี้เพราะฉะนั้น px ก็ต้องกลายเป็นนิเสธ px หรือข้างหลังเหมือนเดิม โอเคนะคะอันนี้เนี่ยเฉพาะตัวเชื่อมถ้าแล้วเท่านั้น ตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะจริงๆตัวเชื่อมถ้าแล้วเนี่ยมันสมมูล2แบบจำได้ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูแวบหนึ่งลูก สมมูลถ้าแล้วจะมี2แบบก็คือ P แล้ว Q เป็นนิเสธ P หรือ Q หรือจะเป็น P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P งั้นถ้าเจอหน้าตาแบบนี้หนูก็เปลี่ยนได้ ลักษณะการเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้ ข้อสำคัญคือรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ยหนูต้องจำให้แม่นก่อน นะคะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงหนูต้องจำอันนี้ให้แม่นแล้วค่อยๆแปลง แบบนี้ นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก็10 นาทีเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปกันค่ะ